สองหนุ่มนักท่องเที่ยวลงว่ายน้ำท่ามกลางคลื่นทะเลชาวบ้านคิดว่าเรือล่มแจ้งเจ้าหน้าที่ออกช่วยเหลือพอขึ้นฝั่งบอกแค่ลงว่ายน้ำเพื่อทดสอบร่างกาย ชาวเกาะช้างทำพิธีบวชป่าปลูกป่าสืบชะตาสายน้ำครั้งที่ 7 สืบสานประเพณีท้องถิ่นสร้างความตระหนักให้เยาวชนรักและหวงแหนทรัพยากร กกต.ตราดย้ำผู้ลงทะเบียนออกเสียงประชามติที่จังหวัดตราดกว่า 2,300 คน ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สองหนุ่มนักท่องเที่ยวลงว่ายน้ำท่ามกลางคลื่นทะเลชาวบ้านคิดว่าเรือล่มแจ้งเจ้าหน้าที่ออกช่วยเหลือพอขึ้นฝั่งบอกแค่ลงว่ายน้ำเพื่อทดสอบร่างกายพร้อมขอบคุณที่มาช่วยที่บริเวณหาดไข่มุกตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเรือล่มและมีคนลอยคออยู่ในทะเลหน้าหาดหลังรับแจ้งแล้วจึงประสานอาสาสมัครในพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะช้างร่วมกันออกให้ความช่วยเหลือด้วยนำเรือยางและเจ็ตสกีและอุปกรณ์อื่นๆเดินทางไปที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นหาดหินปนทรายพบชายไม่ทราบชื่อนามสกุลจำนวน2คนลอยคอห่างจากชายหาดประมาณ80 เมตรท่ามกลางคลื่นลมจึงได้เริ่มปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือตามที่ได้มีการอบรมมาโดยนำเจ็ตสกีออกไปจุดที่2หนุ่มลอยคออยู่ขณะที่เจ้าหน้าที่บนฝั่งได้โยนเชือกให้เกาะแล้วช่วยกันพาเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยแม่ค้าที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าเห็นชาย2คนลอยคออยู่จึงคิดว่ามีเรือล่มแล้วลอยคอเข้ามาจึงได้โทรแจ้งไปยังสถานีตำรวจเพื่อให้ช่วยเหลือซึ่งเมื่อทั้งสองคนขึ้นจากน้ำทะเลได้แล้วเจ้าหน้าที่ได้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งทั้งสองคนกล่าวว่าได้ลงไปว่ายน้ำท่ามกลางคลื่นลมทะเลเพื่อต้องการทดสอบร่างกายซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยได้ต่อว่านิดหน่อยว่าคราวหลังถ้าจะทดสอบร่างกายก็ให้แจ้งชาวบ้านเขาด้วยชาวบ้านเขาตกใจคิดว่าเรือล่มและมีคนลอยคออยู่จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ออกมาช่วยเหลือและมีการโต้เถียงกันเล็กน้อยถึงการกระทำของทั้งสองหนุ่มอย่างไรก็ตามทั้งสองคนได้บอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่มาให้ความช่วยเหลือครั้งนี้และที่ทำแบบนี้ไม่ต้องการให้ใครเดือดร้อนจริงๆ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องกันอีก คุณเป็นใครครับ
อะไร
คุณอ่ะ
เป็นใคร
คุณอ่ะเป็นใคร
ก็มาช่วยพวกคุณนี่แหละ เป็นใครอ่ะ
ผมเทร่างกายกัน
เทสร่างกายก็ต้องแจ้งด้วย วันหน้า
อ๋อที่ผมทำผมไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ว่าจะให้ใครเดือดร้อน
เข้าใจแต่ว่าวันหน้าเขียนใบบรณบัตรไว้ก็ดี เข้าใจว่าคนจะได้ไม่ต้องตกใจกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอขอบคุณด้วยนะฮะขอขอบคุณที่ พี่
รู้แต่ว่าต้องก็มีคนแจ้งไปบอกว่าเรือล่ม
ช่วยเหลือ
ก็ต้องเข้าใจว่าพวกพี่ทำงานกันอ่ะ
คนแจ้งเรือล่มอ่ะมากันเต็มกำลังมากันอีกเยอะเลยนะ
ใครเป็นคนบอกเรือล่มครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวรอ
ตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็มานะ
เดี๋ยวผมก็ให้แม่ผมมารับผิดชอบ
ก็ดีเพราะว่ามีอะไรก็ต้องแจ้งบ้างหรือว่าลงไปว่ายน้ำหรืออะไร
ก็ดี แล้วใคร
ชาวเกาะช้างทำพิธีบวชป่าปลูกป่าสืบชะตาสายน้ำครั้งที่ 7 สืบสานประเพณีท้องถิ่นสร้างความตระหนักให้เยาวชนรักและหวงแหนทรัพยากร เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 12 กรกฎาคม 2559 ที่วัดสลักเพชรตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนายกำธรเวหนนายอำเภอเกาะช้างเป็นประธานในพิธีบวชป่าปลูกป่าสืบชะตาสายน้ำครั้งที่ 7 มีนายจักริดสลักเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างใต้เป็นผู้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดพิธีและมีศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะช้างส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมโดยในช่วงเช้าจัดให้มีการทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เสร็จแล้วทำพิธีแห่ผ้าจีวรรอบโบสถ์ก่อนที่จะนำจีวรไปห่มต้นโพใหญ่หน้าโบสถ์ทำพิธีบวชป่าจากนั้นคณะสงฆ์และนายอำเภอได้เดินทางไปยังบริเวณสะพานสลักเพชรเพื่อทำพิธีลอยกระทงขอขมาแม่คงคาพร้อมทั้งมีการปล่อยหอยแครง550 กิโลกรัม นายกำธรกล่าวว่าการจัดพิธีครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวตำบลเกาะช้างเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักให้เยาวชนได้รู้รักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติซึ่งพิธีนี้เป็นการขอขมาแม่คงคาผืนน้ำที่ชาวประมงได้ใช้เป็นที่ทำมาหากินทั้งผืนน้ำผืนป่าต่างมีบุญคุณต่อมนุษย์ที่ใช้เป็นสถานที่ทำมาหากินประกอบอาชีพซึ่งสิ่งที่ทำในวันนี้จะเป็นประเพณีที่ชาวเกาะช้างได้กระทำสืบต่อกันชั่วลูกชั่วหลานรวมทั้งเป็นการบอกต่อกันรุ่นต่อรุ่นให้รู้จักบุญคุณและการทดแทนกลับมาโดยในกิจกรรมวันนี้มีการนำจีวรไปห่มต้นไม้มีการปลูกต้นไม้จำนวนมากรวมทั้งการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทะเลทั้งหอยแครงและกุ้งอีกจำนวนหนึ่งด้วย กกต.ตราดย้ำผู้ลงทะเบียนออกเสียงประชามติที่จังหวัดตราดกว่า 2,300 คน เตรียมออกมาใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดที่อาคารศูนย์กีฬาในร่มจังหวัดตราดนายมนตรีเทิดธีรกุลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่ได้มีการกำหนดให้ผู้ที่ประสงค์ขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตจังหวัดมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนอกเขตจังหวัดจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมาในส่วนของจังหวัดตราดมีผู้ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดที่ยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานทะเบียนกว่า 800 คนในส่วนของผู้ที่ขอลงทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมีจำนวนมากกว่า 1,500 คนโดยที่ผ่านมาในช่วงวันท้ายๆของการลงทะเบียนมีประชาชนมายื่นลงทะเบียนจำนวนมากทั้งนี้ในการออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดกกต.ตราดได้กำหนดที่ออกเสียงนอกเขตจังหวัดไว้ที่อาคารศูนย์กีฬาในร่มจังหวัดตราดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดจึงขอย้ำให้ผู้ที่ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติณสถานที่ดังกล่าวในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2559 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ 039520499 และ 039525526-7 ในวันและเวลาราชการ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดพิธีเปิดร้านประชารัฐสุขใจช็อปทั้ง2แห่งวันที่ 14 และ 15 กรกฎาคมนี้นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการประชารัฐเพื่อวิสาหกิจชุมชนมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อหารือความพร้อมในการเตรียมเปิดให้บริการร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปที่ตั้งภายในสถานีบริการน้ำมันปตท. 2 แห่งในจังหวัดตราดสำหรับการจัดโครงการประชารัฐเพื่อวิสาหกิจชุมชนเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่าย 3 หน่วยงานได้แก่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัทปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดหรือปตท.ร่วมกันดำเนินการจัดตั้งร้านค้าจำหน่ายสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปภายใต้ชื่อร้านประชารัฐสุขใจช็อปโดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างร้านค้าภายในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีปตท.ให้การสนับสนุนคัดเลือกปั๊มน้ำมันและจัดสรรพื้นที่ในการก่อสร้างร้านค้าจังหวัดละ2แห่งส่วนสสว.สนับสนุนงบประมาณในการบริหารจัดการร้านค้าประชารัฐและกรมพัฒนาชุมชนส่งเสริมการบริหารจัดการร้านค้าประชารัฐในส่วนของจังหวัดตราดสำนักงานททท.ได้ส่งมอบร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปทั้ง2แห่งให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดแล้วเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางจังหวัดจึงได้กำหนดให้มีการเปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปที่สถานีบริการน้ำมันบจ.รอยัลบุรพามีการกำหนดทำพิธีเปิดในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาส่วนที่สถานีบริการน้ำมันหจก.สว่างไสวเซอร์วิส กำหนดจัดพิธีเปิดในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาทั้งนี้ประชารัฐสุขใจช็อปทั้งสองแห่งของจังหวัดตราดจะเปิดให้บริการจำหน่ายสินค้าในระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาโดยภายในร้านจะมีสุดยอดผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โครงการสภากาแฟหัวหน้าส่วนราชการประชุมย่อยพบปะหารือราชการสร้างความสัมพันธ์เพื่อบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ ที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่นายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสภากาแฟของหัวหน้าส่วนราชการอำเภอคลองใหญ่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด่านศุลกากรผู้ประกอบการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าร่วมประชุมโดยมีพันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสภากาแฟ สำหรับกิจกรรมสภากาแฟเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ให้ส่วนราชการได้ปรึกษาหารือพบปะสังสรรค์สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมซึ่งกันและกันระหว่างหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน พันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่กล่าวว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางครั้งต้องอาศัยหน่วยงานราชการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมตลอดจนปัญหาในชุมชนทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาการจราจรเพื่อสร้างความเข้าใจขณะปฏิบัติหน้าที่ ตราดจัดอบรมชาวประมงหลักสูตรการประมงกับความมั่นคงของชาติและไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษาอำเภอคลองใหญ่ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมชาวประมงหลักสูตรการประมงกับความมั่นคงของชาติและไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลโดยมีนาวาเอกสำเริงจันโสรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการและชาวประมงเข้ารับการอบรมในรุ่นนี้จำนวน 151 คน นาวาเอกสำเริงกล่าวว่าการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้มีทีมวิทยากรเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาจากหน่วยงานราชการต่างๆเช่นกองทัพเรือกรมประมงกรมเจ้าท่าและกรมอุตุนิยมวิทยาให้ความรู้ในด้านต่างๆเพื่อต้องการให้ชาวประมงได้มีความรู้ทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพประมงอีกทั้งยังเป็นอีกหนึ่งกำลังในการช่วยรักษาความมั่นคงของชาติในทะเลอีกด้วยโดยการฝึกอบรมใช้เวลาทั้งสิ้น 5 วันตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม 2559